ซิมก่อน ตำบักพริกแห้งเหนี่ยนมะเขือค่ะพี่น้อง เห็ดเฟืองลงไปตำใส่นำกัน ตำเห็ดเฟืองให้มันอั่น มุนก่อนเพื่อนๆจั่งเอาใส่มะเขือลงไป หอมบักพริกห่วยๆอยู่ หอมพริกแห้ง ใส่มะเขือลงไป <coughs> มะเขือ มะเขือแกะไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกับอั่นหัวหอมเผาไว้เรียบร้อยค่ะ ว่า ตำให้เข้ากันบาดนี้ กระเด็นกระเด็น เหนี่ยนมะเขือแบบเผาเอานี่แซ่บแซ่บเด้อ แม่มันก็เอาผักหอมมาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ตำยั่วให้มะเขือมันเข้ากัน เหนี่ยนมะเขืออาหารอีสานเฮ็ดง่ายง่าย พริก เผาบักเขือ เผาบักเขือแล้วทีนี้ก็ อั่น คั่วพริกแห้งค่ะเพื่อนๆตำใส่กัน ตำใส่กันใส่น้ำปลาแดกใส่ผงชูรสใส่ผักหอมก็แซ่บแล้วค่ะ ผงนัวผงชูรสค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปจักหน่อย น้ำปลาแดก อืม หอมหอม ปลาแดกบ้านบ้าน นี่ผักหอมค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวไปหาทัพพีมาคนก่อน ปรุงเรียบร้อยก็คลุกให้เข้ากันแค่นั้นล่ะค่ะ ข้าวเหนียวร้อนร้อนมากินกับบัดทีนี้โอ้ยแซ่บ ฮ้วย ใส่ซิมเบิ่งแซ่บยัง อืม อร่อยถูกใจ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อน มืดแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ยั่วเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ซุปมะเขือหรือว่าเหนี่ยนมะเขือแบบบ้านๆเราเนาะค่ะ แซ่บๆเดี๋ยวตักใส่จานก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆมากินนำกันเด้อค่ะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆมากินนำกันเด้อ
จังไรมาว่ะ
เล็กน้อยมาแล้วเด้อ เหนี่ยนมะเขือค่ะ ตุ๋ยคำใหญ่ๆ ซิมก่อนหมู่
แซ่บ
แซ่บๆพอดีไหม
อืม
นัวพอดีบ่
อืม
ใช่ไหมนัวบ่
อ่อน อืมพอดีแล้วค่ะ มันจะ
อร่อยอร่อย
เฮ็ดอยู่ได้เฮ็ดอยู่
จักกินนำกันน่ะตำเฮ็ดตำละเอียดเติบอยู่ มาเด้อค่ะเพื่อนมากินนำกันค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ